สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิดีโอที่น่าตื่นเต้นนะคะ มาเปิดกล่องเป็นกล่องจาก Secret Santa ของโบเองนะคะ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราเพื่อนกลุ่ม YouTube ที่ทำด้วยกันนะคะ ก็เป็นกลุ่มเดิมๆที่โบเคยทำ Top 5นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวโบจะมีลิงก์ข้างล่างนะคะ แล้วก็มีรายชื่อพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ทำแลกเปลี่ยนกล่องคริสต์มาส Santa Secret ตัวนี้นะคะ ให้ได้ดูกันแล้วก็ไปตามดูด้วยว่าใครเป็นบัดดี้ใครนะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน กล่องของโบนะคะ มาจากเมืองไทยเดาออกใช่ไหมเอ่ยว่า คุณพี่คนไหนที่อยู่เมืองไทยนะคะ นั่นก็คือพี่อ้อมนั่นเองนะคะ โบลุ้นอยู่นานเลยนะ ตอนแรกแบบ ไม่มั่นใจว่า เอ๊หรือว่าจะเป็นพี่โม เอ๊หรือว่าจะเป็น ตักหรือว่าน้าแบบเราไม่ถูกจริงๆ จนพัสดุมาถึงบ้านนะคะ แล้วพี่อ้อมก็ไม่ยอมมีบอกใบ้มีอะไรเลยนะว่าเป็นบัดดี้ของโบนะโบก็แบบอ้อยเซอร์ไพรส์มากนะคะ เป็นเจอ้อมนี่เองนะ เจอ้อมก็ทำช่อง YouTube ที่ชื่อว่าสวยได้ไม่ยากนะคะ พี่เขาเป็นคนพิษณุโลกแล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวสุดสวยของเรานั่นเองนะคะ ดีใจมากเลยนะพี่อ้อมนะคะที่ พี่อ้อมเป็นบัดดี้หนูเดี๋ยวมาเปิดกล่องพร้อมๆกันเลย เพราะว่าจ้องกล่องมาเป็นหลายอาทิตย์แล้วนะคะ แพ็คมาแบบอย่างดีมากเลย มาลุ้นกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ กติกาของเราก็ รู้สึกว่าจะอยู่ในงบประมาณ 50 ดอลลาร์นะคะ ก็จะมี High End แล้วก็มี Drug Store เปิดยังไงล่ะ <laughs> ตื่นเต้นมาก เปิดก็เปิดไม่ถูกแล้วเขาเนี่ย และก็อาจจะมีแบบของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วแต่ ค่ะ เปิดได้แล้ว เอา ด้านข้าง โอ้ย จะเปิดจนกล่องพังเลยหรือเปล่า เปิดแล้วในที่สุด ใช้เวลาประมาณ 5 นาที ฮ่า มีหมายเลขมาให้ด้วยนะคะ หมายเลข พี่อ้อมแบบแพ็ค แบบมี กรอบป้องกันมาอย่างดี โอเค มีจดหมายด้วยนะคะ แล้วก็มีดอกไม้น่ารักน่ารัก โอ้โห หวานมากอ่ะ เจ๊แบบ จดหมายนะคะ พี่อ้อมเขียนจดหมายหรือเขียนรายงานคะ มาสามหน้าเลยเหรอคะ หนูจะอ่านไหวไหมเนี่ย เอาล่ะ โบขออ่านแบบ รวดเร็วรวดเร็วนะคะ ถึงน้องโบตันสวัสดีค่ะ น้องโบตันคงกำลังยิ้มอยู่ใช่ไหมเมื่อทราบว่าพี่อ้อมเป็นบัดดี้ของหนูต้องบอกก่อนเลยนะว่า พี่อ้อมรู้สึกดีใจมากที่ได้โบเป็นบัดดี้ตอนน้องสาวเป็นคุณยิ้มส่งชื่อบัดดี้มาให้พี่ก็แอบลุ้น เพราะทราบว่าโบตันเท่านั้นแหละ พี่ยิ้มแก้มแทบแตกเลยปกติก็แตกอยู่แล้วเพราะพี่อ้วนฮ่าฮ่าฮ่า ใครบอกพี่อ้อมอ้วน no ไม่ใช่ พี่อ้อมไม่อ้วนนะคะ พี่อ้อมแค่แบบเป็นสาวเจ้าเนื้อ <laughs> ไม่ใช่เขาล้อเล่น อย่าโกรธอย่าโกรธ เราสองคนถ้าย้อนกลับไปก็รู้จักกันมานานแล้วเพราะโบทำ YouTube มาก่อนแล้วพี่ก็ดูโบมานาน ไม่นึกว่าคนที่ติดตามผลงานอยู่จะได้มารู้จักและพูดคุยกันในวันนี้ ต้องขอบคุณโบมากๆนะคะ ที่คอยดูแล ที่คอยแนะนำและพูดคุยทุกเรื่องกับพี่เสมอ ขอบคุณ YouTube ที่ทำให้เรารู้จักกัน ขอบคุณเจ๊โมที่ทำลายกลุ่มให้เราได้คุย ขอบคุณคุณยิ้มและน้องสาวคุณยิ้มที่ทำให้เราได้เป็นบัดดี้และส่งของขวัญมาให้โบแบบนี้ สัญญานะว่ากลุ่มของเราจะรักษามิตรภาพแบบนี้ตลอดไป ขอส่งผ่านถึงสาวๆทุกคนในกลุ่มด้วยนะคะ รักนะคะทุกคน จูบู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 เนี่ยโบเติมเอง <laughs> โอเค เอาล่ะ กล่องหมายเลข1กล่องนี้เป็นเครื่องสำอางประเภทที่โบชอบมากในกลุ่มของโบมีมากกว่าครึ่งร้อย เปิดถุงช็อปทุกครั้งก็ต้องมีแบบนี้เสมอ ยังไม่จบเรื่องเครื่องสำอางแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่หายากในเยอรมันอีกด้วย ทายสิว่ากล่องนี้เป็นอะไร Blush on ใช่ไหม แบรนด์อะไรอะ ไม่มีที่นี่หรอ ไม่รู้ว่าในสมองตอนนี้คิดไม่ออกแล้วนะ คือขอเปิดเลยได้ป่ะ แบรนด์ที่หายาก Beauty Buffet ไม่รู้เหมือนกัน ขอเปิดก่อนนะคะ หมายเลข1คุณคือผู้โชคดีหรือเปล่า ไหนดูซิทายถูกไหม แกะยากอะ่ะ ใครบอกว่ามีตั้งครึ่งร้อย ครึ่งร้อยเหรอ จริงป่ะ แอบเห็นแล้วแอบเห็นแล้ว ขอตัดได้ป่ะให้มันขาด <laughs> เอาการแกะกล่องเป็นอะไรที่ลุ้นมาก เวลาที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร หมายเลข1อ๋อแอบเห็นแวบๆ คิดว่าน่าจะใช่ เพื่อความแน่ใจ อ๋อ Tarte blush on ของ Tarte นะคะ รู้ได้ไงว่าโบเคยอยากได้ แต่ว่าไม่เคยคิดที่จะสอยเลย ไม่รู้ทำไม อ๋อ สีนี้สวยมากสี Expose เป็น blush on สีโทน mauve นะคะ ซึ่งเป็นโทนที่ทาได้บ่อยๆ แล้วก็สีแบบสวยแบบผู้ดีผู้ดี นะ โอ้โห ชอบมากเลยค่ะ ขอไปที่กล่องที่2เลยนะกันเนาะ กล่องที่2นะคะ อ้าวเปิดไปเลย <laughs> กล่องที่2เป็นเครื่องสำอางประเภทที่โบชอบพอๆกับเครื่องสำอางที่ผ่านมา และพี่สังเกตจากการซื้อกล่องนี้ผู้ภูมิใจนำเสนอมากเพราะรู้ว่าช่วงนี้โบอินกับการแต่งหน้าแนวเกาหลีแสดงว่าต้องเป็นอะไรที่ เครื่องสำอางเกาหลีใช่ไหม โบอ่านไม่จบนะคือ ใบมายาวมากที่จริงเป็นคนชอบลุ้นมากกว่าการชอบอ่านนิสัยไม่ดีปะ <laughs> มาเปิด อะไร พี่อ้อมค่ะ พี่อ้อมเป็นเจ้าแม่แห่งการแพ็คของมากค่ะเพราะว่าพี่อ้อมแพ็คมาแบบหนาแน่น ที่จริงนะกติกานะเราต้องส่งแค่ 2-3 ชิ้นป่ะแต่นี่คืออะไรคะ นางมี6ชิ้นค่ะแบบ โอ้ย two-tone lip balm ของ Laneige พี่อ้อมคะของสองอย่างนี้ก็แพงมากแล้วนะคะเจ๊ค่ะ คุณพี่ก็เป็นโทนสีส้ม สีส้มนี่ชอบนะคะ โบขอยังไม่เปิดนะแต่จะให้ดูแพ็กเกจซะก่อนอ่ะ เป็นสีส้มนะคะ คิดว่าโบต้องทาแล้วแบบ สวยแน่ๆเลยสีนี้นะคะชอบมากเลยขอบคุณนะคะ อยากได้มานานแต่ว่าที่นี่ไม่มีขายค่ะ <laughs> มาหมายเลข3กล่องนี้ความตื่นเต้นก็ไม่แพ้กล่องที่ผ่านมานะคะ ความตื่นเต้น2กล่องที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกำลังยิ้มอยู่ใช่ไหม โอ้ย รู้ไหมพี่อ้อมเปลี่ยนจากผู้ประกาศข่าวไปเขียน storyboard ดีกว่าไหมคะเพราะว่าบรรยายได้แบบไปเป็นนักเขียนได้เลยอะ่ะ <laughs> เป็นสิ่งที่มีขายเฉพาะเมือง Thai แบรนด์ของคน Thai พี่ก็ใช้อยู่ เป็นสิ่งที่โบใช้หมดไปแล้วแต่ยังเก็บกล่องไว้สงสัยจะชอบจริงๆอะไรวะ ใช้หมดแล้วแต่เก็บกล่องไว้ ขนตาปลอม ใช่หรือไม่ ใช่นะคะขนตาปลอมบอกต่อค่ะโอ้ยรู้ใจ รู้ได้ไงว่าโบชอบยี่ห้อนี้คือเลิศมากเป็นยี่ห้อคน Thai ที่โบ love สุดๆนะคะอุ้ยชอบมากขอบคุณค่ะ เอาล่ะต่อไป หมายเลข4นะคะมีตั้ง6หมายเลขนะคะ เรามาตื่นเต้นกันต่อสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้เป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบและอยากจะให้น้องสาวได้ลองใช้แล้วหนูจะรู้ว่าของดีราคาถูกมันมีอยู่จริงที่เมือง Thai สิ่งนี้วันไหนที่หนูแต่งหน้าแนวเกาหลีจะใช้สิ่งนี้ในการทากรอบหน้าและบริเวณสันจมูก bronzer เมือง Thai เหรอ ยี่ห้ออะไรอ่ะ นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย หมายเลข4เป็นอะไรสปอนเซอร์ของอะไรอะคิวเพสหรอ ไม่ใช่อ๋อ บูเต้ Super Oil Control Powder เป็นแป้งที่ควบคุมความมัน โอเค บูเต้นะจ๊ะ ต้องไปลองดูว่าคุมมันจริงไหมต้องใช้หน้าร้อนนะคะ ช่วงนี้โบชอบอะไรที่แบบงานผิวๆ แต่ก็ขอบคุณมากนะคะที่แนะนำของดีๆนะ หมายเลข5นะคะ เป็นกล่องของคนไกลบ้าน พี่รู้ว่าโบอยู่ไกลบ้านเกิดเมืองนอนต้องคิดถึงอะไรแบบไทยๆนะคะ สิ่งที่คนอยู่ไกลบ้านน่าสงสารมากที่สุดคืออาหาร เพราะไม่มีอาหารอะไรที่เราจะชอบและอยากกินเท่ากับอาหารไทย ใช่ถูกต้องมากๆนะคะ นอกเรื่องอีกแล้วเข้ากับสู่เรื่อง พูดแบบว่าชีวิตพี่เคยอยู่ไกลบ้าน ฉันก็อยู่ไกลบ้านนะแก ฉันเกิดจังหวัดพะเยาแต่ต้องมาอยู่ที่พิษณุโลก ไกลตรงไหนอะ ไกลมากเลยอะแบบ <laughs> โอ้ นอกเรื่อง ใช่ค่ะ นอกเรื่องค่ะ ถูกต้อง <laughs> กลับเข้าเรื่องกันต่อ พี่รู้ว่าโบชอบกินก๋วยจั๊บโอ้ยก๋วยจั๊บของอุบลมาก ใช่ค่ะเพราะหนูเป็นคนอุบลไงคะ และพี่หาก๋วยจั๊บแบบที่โบชอบไม่ได้ แต่เพิ่งเข้าใจไป เพราะสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้สามารถทดแทนได้ จะได้อารมณ์แบบกินที่เมืองไทยเลย สิ่งนี้เป็นอะไรต้องเปิดดู ใช่ค่ะ ต้องเปิดดูค่ะ มันเป็นเส้นอะไรสักอย่างแน่ๆเลย <laughs> อยากรู้ไหมว่าเป็นอะไร เดี๋ยวให้ดูเลย คือแบบ เอ้ย มาม่ามาม่ามาม่า โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ มีทั้งหมด6รส6ซอง เดี๋ยวโบไปเป็นแบบพรีเซนเตอร์มาม่าดีไหม <laughs> มีอะไรบ้าง หมูสับ อันนี้โบชอบกินค่ะ ต้มยำกุ้งแซ่บ อันนี้ยังไม่เคย หมูสับ อันนี้โบก็ชอบ จัมโบ้ต้มยำกุ้ง อร่อยมาก แบบน้ำใสก็มีนะเจ้า แล้วแบบอะไรอีก ต้มยำกุ้ง โอ้โห ขอบคุณนะคะ รู้ได้ไงว่าโบชอบมาม่า เป็นคนที่นิสัยแย่มาก คือเวลาที่ขี้เกียจทำกับข้าวนะ ก็จะไป ดูร้านในตู้มีอะไร มาม่ากิน มาม่ารสอะไร มา เดี๋ยวมาทำปาร์ตี้มาม่ากัน ใครอยากให้โบแนะนำมาม่านะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะ เม้นข้างล่างได้บอกโบ เดี๋ยวโบจะแนะนำนะคะ โอ้โห มีหลายอย่าง มีของเกาหลี มีของอินโด มีของเวียดนาม ของไทย ของญี่ปุ่น เยอะมากๆ มาถึงกล่องหมายเลข6แล้วนะจ๊ะ กล่องนี้เป็นของน้องเควิน อ่ะฮะ เพราะในกล่องนี้เป็นคนสำคัญของป้าอ้อม นั่นก็คือหลานตัวน้อย หลานเควินนะคะ หลานเควินของป้าอ้อมนี่ดื้อมากๆเลยนะ ขอร้องเลย คือแบบ ขอให้สิ่งที่ป้าส่งมาให้หนูได้โปรดคุ้มครองดูแลหลานของป้า ฝากให้โบมอบให้เควินด้วยนะคะ ถ้าพูดให้พระคุ้มครองขนาดนี้โบคิดว่าน่าจะเป็น พระแน่ๆเลยนะคะ หนูขออนุญาตเปิดนะคะ โอ้ยพี่อ้อมน่ะส่งพระมาให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้ย วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพระพุทธชินราชโอ้โหเก่าแก่มากเลยนะคะ สาธุขอให้พระคุณเจ้าคุ้มครองพี่อ้อมเหมือนกันนะคะอุตส่าห์คิดถึงเจ้าตัวเล็กเนาะยังเหลืออีกนิดหน่อยเดี๋ยวโบขออ่านนะคะสุดท้ายนี้พี่หวังว่าโบจะชอบของขวัญแทนใจกล่องนี้ที่พี่ตั้งใจส่งมาให้ในโอกาสนี้ขออวยพร ในโอกาสนี้ก็ขออวยพรปีใหม่น้องโบเลยแล้วกันนะคะขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีที่สุดของโบประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดสมหวังดังใจครอบครัวมีความสุขและอยากให้หลานตัวน้อยของป้าอ้อมเป็นเด็กดีที่น่ารักว่านอนสอนง่ายโตวันโตคืนคุณพระคุ้มครองนะลูก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บพี่อ้อมสวยได้ไม่ยาก เจ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ร่วมลุ้นไปด้วยกันวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่โบตั้งตารอมานานที่จะทำนะคะเพราะว่านั่งดูกล่องมาหลายวันหลายคืนแต่ยังไม่หลายปี <laughs> เพราะว่าถ้าหลายปีนี่คือจะเก่ามากแล้วทนไม่ไหวเนาะขอบคุณพี่อ้อมด้วยนะคะในสิ่งทั้ง6อย่างที่อุตส่าห์ส่งมาให้แล้วก็ทุกอย่างโบชอบหมดเลยค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่โบอยากได้แล้วก็ปลื้มแล้วก็รู้ใจกันมากๆนะคะขอบคุณเจ้จริงๆนะคะหวังว่าถ้าโบกลับเมืองไทยนะคะอาจจะไปแวะที่พิษณุโลกหรือไม่พี่อ้อมก็แวะมาที่อุบลนะจ๊ะจะได้เจอกันแบบตัวเป็นๆเนาะลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวโบจะทิ้งไว้นะคะสำหรับรายชื่อของเพื่อนๆกลุ่มเดียวกันที่ทำวิดีโอแบบนี้นะคะ Secret Santa แล้วอย่าลืมแวะไปดูแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ